เอาใครจะเอาหมาบอกนะ5,000
ไม่มีใครเอา
ตัวใหญ่เลยให้ตัวใหญ่ไปเลย ตัวเล็กจะเอาไว้มันไม่แข็งแรง ผมคือสั้นแท้
สั้นทั้งขาด
ผมเสียมาป่ะ
อ่า
ทรงอะไรทีนี้เป็นทรงอะไรแม่
เป็นบ๊อบทุย
ทุยแบบไหน
นี่เราจะทำให้ดูอยู่นี่
อ๋อ
ทุยแบบไหน ให้มันดูเป็นพองๆให้มันเยอะสักหน่อย
อืม
ถ้ามันได้เสียแล้วมันอย่างนี้แหละผม ฟอกเขาถึง ช่างเขาถึงบอกเวลาทำสีเขาถึงไม่ค่อยจะแนะนำให้ฟอกเท่าไหร่เลย
อืมฟอก
ก็จะให้ตาม
ไปฟอกสีเนี่ย
อันนี้ ไปเล่นเล่นเล่นเป็นเบอร์เบอร์เอาขยับขยับขยับแต้มเอาจะได้เลยเหมือนของแม่นี่ ไม่ได้กัดนะเนี่ย
อ่า
เล่นแนวธรรมชาติเลย
อืม ธรรมชาติล้วน
ขนาดแม่เป็นช่างแม่ยังไม่ฟอกเลยผม
ไปรู้กระเป๋าเขาทำไม
ๆเอาเข้าไปในกระเป๋านะ เอา
มันชอบไปดมกระเป๋าพี่เติ้ล มันได้กลิ่นแมว
มีเงินอยู่ในนั้นเยอะ มันเลยดมมันรู้ว่ามีเงิน
ขโมยเงินหมดด้วยยัง ขโมยไม่ได้
มันหูว่ามาจากเซเว่นมันสิดมดมเบิ่งมันหู เฮ้ยพอแล้ว
เร่งซื้อยาเร่ง
อ่า
โอ้ยห้องเฮาแต่เช้ายังบ่ทันแล้วปานนี้อยู่ เที่ยวของมาซอยเที่ยวหนึ่งเลยไม่ใช่หรอ มาเคยมายัง
มีครั้งแรกค่ะ
ตอนนั้นเอาพาเพื่อนมาไม่ใช่หรอ เที่ยวหนึ่งเนี่ย มีคนหนึ่งมาด้วย
อันนั้นพี่เฟิร์น
นะ มารอบสอง เอามามึนเนี่ยแมวตัวนี้แม่ เฮ้ยแม่มันขึ้นไปเอ็นบีบนวดให้ โอ้ยเอาเสาะเสียแหละใช่ปะ โอ้ยมันแมวเองมาเป็นจังซี่ปะฮะนี่ แมวเสแหละไปบีบขึ้นไปบีบไปนวดเขาเขาบ่มีขนมให้ดอก
ผมก่อนทำอะไรคะ
มีคิ้วอีกบ่แม่
สระผมมาบ่เลยละเดี๋ยวซอยผมนี่ละลูก
ใช่ผมแล้วแล้วก็แล้วนะ ไปเชียร์อันคุณมาบ่
แม่นจ้ะ
เที่ยวก่อน
บ่ได้เห็นฟุตบอลจักเทื่อดอก นั่งอยู่ห้องไกลๆมันร้อนอะ
อัน ฮ้อนอยู่ในหนาวก็ดอก
มีเซปักตะกร้อพร้อมบ่แม่นบ่มื้อนี้
ป๊าดร้อนจักร้อนร้อนแฮง ยังบ่เว้นน่ะแม่มันหัวก็เย็นมาแป๊บเดียวนี่
มันไปกินเบียร์พร้อมมันก็ฮ้อนตัว มันก็ฮ้อนทั้งในทั้งในพุ่นละออกมา
สองแก้ว อีกสองแก้ว
เออ พ่อให้กินแก้วเดียว
ง่วง
เบิดมื้อ
กินแก้วแล้วง่วงเลยแม่นแล้วเนาะ
กินแก้วเดียวเบิดมื้อ
เทหลายเทื่อ
แน่โอ้ยแสละสนะผู้นั้นแสละผู้นี้เบิ่งดูแมวตัวนี้แหมเอาก็เป็นจังซี่ ลงมาเลยลงมาเลยอย่าไปกวนพี่เขา อุ้ยตายแล้ว
มันขี้อ่อนแมวอ่ะ มักขี้อ่อนมักเสียมันเอามาถูมาทา
อืม เนี่ยมันขึ้นบ่ไปได้กองสลาก ผมเสียมาก็เลยซอยเป็นทรง บ๊อบทุย เอาไปเบิ่งบ่อนลูกอยู่กับไผบ่อนนี่
ไปน้ำค่ะหรือน้อยเนี่ยรถ
อืม
ผู้นั้นอุ้มผู้นี้อุ้มซอย
นอน นอนเลย
ข้างหน้าแทบไม่มีเลยเนาะลูก <laughs> มันไปเยอะเลยตัวนี้ ตัวเองกัดเองหรือให้ร้านเขากัดให้
กัดเองค่ะทำเอง
เออ ส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละ
ใส่เกินขนาด
ไม่ใช่มันไม่มีอะไรบำรุง
อืม
มันไม่มีอะไร
เราไม่ใส่ตัวยาบำรุงเชื่อมแกนเข้าไปด้วย
ไปช่วย เพราะว่ามันยัง ทำเองนะมันจะมีปัญหาอย่างนี้แหละแต่ช่างเขาทำเขาไม่ค่อยก็มีอยู่แต่มันก็มีน้อยไง เพราะว่าช่างเขาจะมีตัวใส่ไง ตัวใส่แก้ช็อตแก้อะไรให้ด้วยไง ตกแต่งข้างบนนะคะ ลูกเห็นข้างหลังกับแม่มันนี่
เห็นแล้วค่ะ
มันจะได้ลักษณะนี้นี่คนทุยของข้างหลังมันจะได้ ขนาดนี้ ขนาดนี้แต่ขึ้นสูงมากมันก็ไม่สวย เพราะว่าผมเราข้างบนมันไม่มีแล้วไง โอเคไหมข้างหลังขนาดนี้เห็นไหม เห็นไหม มันจะดูหนาขึ้นไง
เห็นกระจก
มันจะดูหนาขึ้นนิดนึง อันนั้นของเขาผมเขาหนาด้วยนะผมก็เยอะถ้ามีผมเท่านี้ มาใส่อย่างนี้ก็โอเคแล้วมันก็จะได้ทรงมันก็แต่ของเรามันผมข้างบนไม่มีแล้วไง ตรงนี้แหว่งมากเลย ข้างหลังก็ทุยขนาดนี้เนาะ มันจะได้ดูหนาเนาะ หรือ
มันเป็นแปลกๆไหมคะ
ไม่แปลกหรอก <laughs> มันไม่แปลกหรอกเห็นไหม เวลาลูกหวีมาลูกก็หวีมาอย่างนี้เลยก็ได้ นี่ นี่ เห็นไหม
กลัวมันไม่เป็นแบบนั้น <laughs> ขอวีนะคะ
ทำไมหาหวีดิลองหวีดิ หวีมาข้างๆเลย ผมสระมายัง
ได้นะคะ สระตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
ข้างหลังเอาขนาดนี้หรือจะเอาขึ้นอีก
เออหนูขอดูข้างหลังนิดนึง
เดี๋ยวให้เขาลูกเขาดูก่อน
ขึ้นอีกไหมเดี๋ยวผ้าออกก่อนก็ได้
เอาผ้าออกก่อนก็ได้นี่
โอเคไหม
ทุยของมันไง มันจะเป็นทุยไง ถ้าเราใด เห็นไหม ถ้าเขาหวีนี้มันก็จะเป็น ใบของมัน
ข้างบนซอยขึ้นอีกเลยก็ได้นะคะ
ไม่ได้เพราะว่ามันรีบแล้วไงลูกมันหมดแล้วถ้าลูกเอาขึ้นเยอะนี่จะไม่สวยแล้วนะเพราะว่าผมเราไม่มีแล้วไงข้างบน
สั้นเกิน
มันขาดมันแหว่งเลยนะตรงนี้มันแหว่งไปเลยนี่ เราเวลาเราหวีเราต้องหวีอย่างนี้เด้หวีผม ค่อยจะได้ทรงมัน หวีมาอย่างนี้นะ